ไฟ X9 Series ซูมได้ 120 เท่า ซูมเข้าไปเลยเมื่อกี้หนูลองซูมผู้จัดการหนูแล้ว ชัดมาก
ก็เที่ยวไหนก็สวยอะซูม120 เท่าถ่ายอะไรก็สวย แล้วก็มาพร้อมดีไซน์ใหม่นะครับผมก็สวยงามมาก แล้วก็ดีไซน์เขาก็เหมาะกับการใช้งานอะไรต่างๆนะครับผมก็
เหมาะกับคนสวย
มันมีเทค
ใช่ครับ AI ทำงานแทนผู้จัดการหนูแล้วล่าสุด
คนผู้จัดการเอา
อ๋อ
AI มาแทน
ก็คือเรามันจะมีโหมดหลายโหมดใช่ไหมครับ มันสมมติเรากดโหมดที่เป็น stage อย่างเงี้ย พอกดไปปุ๊บ AI ก็คือปรับแสงมาตึ๊บตึ๊บก็คือสวยเลย คือเราไม่ต้องมานั่งแบบปรับแสงเองแบบโอ๊ยกว่าจะหลีกว่าจะนู่นวันนี้ก็คือรับจบแน่นอนครับผม
แล้วก็มีตัว AI MySpace ด้วย ตัวที่ช่วยในเรื่องของการจัดการนั่นจัดการนี่เป็นระบบซอฟต์แวร์เขาก็สุดยอดมากครับ ผมเหรอผมชอบ ผมน่าจะชอบไอ้ระบบซูมนี่แหละครับระบบซูมเพราะว่า นอกจากซูมแล้วอะเข้าไปถึงปุ๊บมันทำให้เรามองเห็นชัดแล้วมันยังเวลาเราถ่ายรูปอะครับมันยังสามารถ crop บางส่วนของรูปอะขึ้นมาเป็นรูปใหม่ ขึ้นมาด้วยเพราะว่าความคมชัดเขาสูงมากครับ
ชอบให้มีคนถ่ายให้อะ
อืม
เอาโทรศัพท์ที่สวยแล้วก็มีคนถ่ายให้เราก็ happy อ่ะ
แต่ถ้าถ่ายเองสวยไหมพี่ลูก
ถ่ายเองนะครับ ก็งงๆบ้าง ก็แต่งรูปเพิ่มบ้างนิดนึง
แต่ถ้าใช้ Oppo ล่ะ
อะไรนะครับ
แต่ถ้าใช้ Oppo ล่ะ
ถ้าใช่ ไม่ต้องแต่งเลย
ถ้าชอบก็ไม่ต้องแต่งเลย
AI ช่วย
เขามี AI ช่วยอยู่แล้ว ยังไงนะก็เป๊ะ
เออ
Oppo Find X9 Series นะครับผมตัวใหม่นะครับ ก็ ซูมชัดทุกคอนเสิร์ตนะครับ ผมถ่ายสวยแน่นอนครับ มันไม่ได้อยู่ที่หนูหรอกพี่ เริ่มละ เริ่มละ คือ มันมีประเด็นจริงๆ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ ทำงานคู่กันแหละครับหมายความว่าจริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พีไปโฟกัสคอนเสิร์ตด้วย เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตที่มาเก๊าก็เริ่มซ้อมมาแล้วสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมประมาณครึ่งเดือน3อาทิตย์ได้แล้วครับ แล้วก็ซ้อมยาวไปอีก1เดือนก็ช่วงนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตครับผม
ผมว่า อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยอย่างพีพีเขาก็ไปทำคอนเสิร์ตผมก็ช่วงนี้ปล่อยเพลงใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ทำอัลบัมครับ
เขาจะเป็นศิลปินดังแล้วค่ะพี่
ก็ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนไม่ได้เยอะเหมือนช่วงก่อนไม่น้อยลงก็วันนี้มา
<laughs>
พร้อมกันแล้วครับผม <laughs> ครับ
มาฮิวใจ
เราได้มีโอกาสได้แอบอ่านบ้างไหมกับคอมเมนต์ต่างๆ
ครับ
ก็จริงๆได้มีโอกาสอ่านบ้างครับบางคนก็ส่งมาให้บ้างอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆในทีมอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะคิดถึงแบบว่า moment แบบเหมือนที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่เราโฟกัสงานของแต่ละฝั่งกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ ใช่แล้วก็เขาเป็นศิลปินดังมากเงี้ยเขาจะทำอัลบั้มแบบ อีกแล้วเรา จะใกล้เขาได้ไงอ่ะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเขา ไม่รู้เขาจะ อยากโดนหนูเปล่าพี่
โอ๊ยผมก็ทำเพลงครับทำเพลงปกติเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคนดูหลายหมื่นเลยผมก็ ไม่กล้าคอมเมนต์หรอกครับพี่ ไม่กล้าออกความเห็นหรอกครับ
โกรธถ้าโกรธกันทุกวันอยู่แล้ว
คุณแอบจิกหลัง
โกรธกันทุกวันโกรธอยู่แล้ว
คุณแอบจิกหลังกันหรือเปล่า
หนูไม่อยากอยู่กับเขาด้วยล่ะ หนูว่าจริงๆจริงๆคุยกันทะเลาะกันแล้วโกรธกันอะไรมันก็ปกติครับหมายความว่าจริงๆทุกคนก็ มันก็เป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทุกรูปแบบ
ปกติบ้างไม่ปกติบ้างครับ บางเรื่องก็ไม่ปกติ ฮะก็ตอนนี้ปกติครับปกติตอนนี้ปกติครับ สำรวมเพราะว่า ก็ เป็น guideline เราทำตัวตาม guideline ครับผม
อ๋อปวดหัว
มันร้อนมากเลยค่ะอยู่ดีก็ร้อน จูนกันยังไงล่ะครับจริงๆก็มันก็แล้วแต่ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ว่าบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาหมายความว่าพอผ่านเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเราอาจจะ แบบไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ พี่ว่าก็คุยกันเนี่ยแหละครับแล้วก็มีแบบว่าพี่ๆแบบ ผู้ใหญ่น่ารักน่ารักคอยแบบว่า คอยแบบ ใช่ครับผม
ป้าบีเหรอครับป้าบีเป็นผู้ใหญ่เหรอฮะ อ๋อ
พี่บี
อ๋อพี่บีพี่บีขออภัยขออภัยเป็นอันนั้นเป็น stage name ฮะขออภัยก็ <laughs> ก็ผมว่าก็ เราทำงานด้วยกันครับเราทำงานด้วยกันแล้วหมายถึงว่าเราก็มี back office เดียวกันเลยมันก็เวลาเกิดเรื่องอะไรหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็พูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันเรื่อยๆ แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เรื่อง <laughs> บางเรื่องเข้าใจแล้วก็ไปเลยก็ได้ก็มี
ง่ายค่ะพี่ง่าย
แล้วแต่เรื่อง
ง่าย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 ๆเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
แล้วแต่เรื่องแล้วแต่
ง่ายหนูเข้าใจเขาทุกเรื่อง
ครับ ฮะ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจ หลายอย่างครับ
นับหนึ่งหรือยัง
อะไรนะฮะ
นับหนึ่ง
นับหนึ่งว่าอะไรครับ
หนึ่งถึง 100,000แล้วค่ะ
หมายถึงว่านับหนึ่งที่จะกั้นหายใจแบบฮึบอย่างเงี้ยเหรอครับหรือ ฮะ <laughs> หนึ่งก็นับหมายถึงว่าเราสามารถฟังเพลงนับหนึ่งวนไป1
1,000,001
ล้านครั้งได้ครับใช่โอ้
โอ้
สุดๆครับพอเห็นรูปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ก็ใจหายเหมือนกันนะผมว่ามันก็รู้สึกว่ามันนานแล้วเหมือนกัน <laughs> หมายถึงว่า5 ปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โฮตอนนั้นแบบ ไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็ ถ่ายทำอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีดีมากสนุกมากแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีความทรงจำอะไรกับมันเยอะอะไรเงี้ยครับก็ตอนรู้จักกันก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยว3 ปีแล้วเราจะแยกย้ายเลยอะไรไม่มีก็รู้สึกว่าก็คิดว่า ก็ไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับใช่
มันเป็นจุดเริ่มต้นของพีพีบิวกิ้นเลยนะสำหรับแฟนหลัก
ครับ
ก็ พอเราเห็นรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแบบก็ใจหายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเหมือน5ปีมันผ่านไปเร็วมากเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเหมือนยังจำบรรยากาศที่ไปถ่ายทำด้วยกันได้อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าจริงๆแบบ มันก็คิดถึงเหมือนกันนะครับหมายความว่ามันก็จะมีบางทีมงานบางคนอะไรเงี้ยที่เราแบบก็ไม่ได้ไปเจอเขาด้วยอะไรเงี้ยบางคนเราก็ยังร่วมทำงานด้วยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ย ว่าหน้าเราก็มาไกลมากเหมือนกัน เป็นเวอร์ชันใหม่ๆไงเราหน้าแบบโตขึ้น ใช่สดใสขึ้น
ก็ใช้ความเชื่อความสู้ครับผมแล้วก็
ส่งซิกอะไรกันอ่ะ
ลุยบู๊ผ่านไปลุยบู๊ผ่านไปก็เป็นประสบการณ์5ปีนี้รู้สึกเหมือน10ปีเลยครับ <chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงฮะกับการทำงานของบอสใน
ก็ผมว่ามันคิดถึงนะผมว่ามันคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวพี่บอสเองอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ผมว่า สำหรับผมนะผมว่าเขาเป็นคนที่ เปิดประตูบานใหญ่ๆให้กับเราแล้วก็เหมือนกับว่าให้โอกาส ใหญ่ๆกับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่เราเจอเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงแล้วก็เราก็จะนึกถึงแบบ การทำงานร่วมกันหรืออะไรต่างๆเหมือนพอมาโดนพี่บอสกำกับอีกทีก็รู้สึกว่า nostalgic สุดๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็วันที่ 29-30 ครับผมพฤศจิกายนที่มาเก๊านะครับ ก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้ครับผมไปติดตามดูกันได้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อะไรหน้าๆถัดมาก็เดี๋ยว อัปเดตทาง Official ครับ 1,200,000
นับต่อเลยเหรอ
1,300,000 ไหนพูดสิคะ
1,400,000ครับ
เขาดี
อันนี้ หมายถึงว่าความหมายมันคืออะไรนะหมายถึงว่า
กันแล้วเขาดีกันแล้ว
ยังนับ
อ๋อ
นะ
นับไปด้วยกัน
ฮะ
ดีกันแล้วจริงเหรอ
โอเคโอเค ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
โอ้ย
ขอนิ้วก้อยด้วยกันได้ไหม
อ่าฮะ นิ้วก้อยนิ้วก้อย
แล้วทำไมไม่เกี่ยว
<laughs> อันนี้
นี่แหละ
ขอบคุณครับ
พอใจแล้ว
ได้ครับ ได้